ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับพี่เช่น
Chegou a hora,
เคยนะครับช่อง
solta o som.
BreeS Channel นะครับแล้วก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire นะครับผม นะครับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนตั้งค่าลากยิงหัวแบบ พี่ INDAFZ เลยนะครับแบบโหดๆแบบพี่ INDAFZ เลยนะครับแต่ไม่ใช่ของพี่ INDAFZ นะครับแต่พี่จะ สอนนะครับผมการตั้งค่าแบบนี้แบบนี้นะครับผมก็จะเหมือนคล้ายๆกับแคนนะครับแคน PS นั่นเองนะครับคล้ายๆกับคนอื่นนั่นเองนะครับเพราะว่านะครับเดี๋ยวพี่โอเคเดี๋ยวพี่จะมาสอนเลยนะครับสอนวิธีการตั้งค่าแบบคล้ายๆเลยก็ได้นะครับแบบโหดๆแบบพี่ INDAFZ เลยนะครับผมเนาะก็ก่อนจะไปตั้งค่านะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับคอมเมนต์อยู่ดีคอมเมนต์ที่เฟซเพื่อลุ้นรับพี่จะแจกเพชรนะครับเพราะว่าถ้าคลิปนี้ครบ 1,000 ไลค์ภายในวันนี้เดี๋ยวพี่จะแจกเพชรกันไปฟรีเลย 1,000 เพชรนะครับผม โอเคกดติดตามกดกระดิ่งได้เลยนะครับแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับถ้าใครดูไม่จบก็คือจะไม่เข้าใจนั่นเองนะครับต้องดูให้จบนะครับเดี๋ยวไม่โหดนะครับผมนะโอเคนะครับก่อนจะไป ดูวิธีการตั้งค่านะครับเดี๋ยวพี่พาอัปเดตกิจกรรมกันก่อนเลยนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรที่เข้ามาใหม่บ้างนะครับผม โอเคนะครับสำหรับกิจกรรมแรกเนี่ยที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับตั้งแต่วันที่6นะครับ6กันยายนนะครับผมก็ เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเข้าร่วมแก๊งทรชนนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นการล็อกอินนะครับเพื่อรับตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครหัวหน้า ทรชนเกาะสวรรค์ชายนั่นเองนะครับรับไปฟรี3วันเลยนะครับผมล็อกอิน1ครั้งพี่ก็รับไปที่เรียบร้อยนะครับที่พี่ใส่อยู่นะครับผมนี่นะครับผมก็ใส่อยู่คือของฟรีนะครับผมเนาะแล้วก็อีกหนึ่งนะครับผมเล่นครบ3ตาเนี่ยรับเป็นนี่เลยนะครับคูปองโกลยอลนะครับ1ใบเลยฟรีๆนะครับแล้วก็เล่น6ตาครบนะครับผมรับไปเลยคูปองเรียกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนปืนนะครับผม1ใบนะครับผมแล้วก็ เล่น9ตาเนี่ยรับเป็นนี่เลยนะครับร่มชูชีพร่มทรชนนั่นเองนะครับรับไปฟรีถาวรเลยนะครับผมนะโอเคนะสำหรับกิจกรรมนี้ก็หมดในวันที่13กันยายนนะครับเวลา 3:59 น.นะครับหรือว่าที่4นั่นแหละนะครับผมเนาะโอเคนะครับแล้วก็กิจกรรมต่อไปเนี่ยเป็นกิจกรรม top up 3 ปี Free Fire นะครับผมก็จะเป็นการเติมเพชรเลยนะครับเติมเพชร99เพชรรับเป็นนี่เลยนะครับเป็นปีกสีชาตินะครับแล้วก็199เพชรรับเป็นนี่เลยนะครับปีกแห่งเสรีภาพนะครับผมแล้วก็เติมเพชร399เพชรนะครับรับเป็นน้ำหอมตัวนี้เลยนะครับไม่รู้ว่ามันใช้อะไรนะครับผม <laughs> โอเคนะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ย เป็นกิจกรรมอีกอะไรดีล่ะนะครับก็เป็นกิจกรรมเก่าแล้วนะครับโอเคนะครับเรามาดูในส่วนตู้ Lucky Royale กันบ้างที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็เป็น ตู้ <laughs> เอากิจกรรมตัวนี้ก่อนนะเอากิจกรรมตัวนี้ก่อนเลยนะก็เป็นกิจกรรมในร้านค้านะครับผมก็คือเข้ามาร้านค้าแล้วกดทั่วไปนะครับก็เป็นออกสเต็ปโชว์เหนือนะครับกับคู่หูตัวป่วนนะครับก็ใช้เพชรในการซื้อนะครับเป็นท่าทางนะครับนี่ <laughs> โคตรเท่ว่ะ <laughs> ก็เป็นนี่เลยนะครับตาทาง99เพชรนั่นเองนะครับนี่ด้วยนะครับโอ้โหโคตรเท่นะครับผมนะพี่บอกเลยโคตรเท่นะครับแล้วก็จะมีในส่วนนี่เลยท่าทางเป็นนกตัวนี้ด้วยนะครับผมนะก็มีท่าทางอีกเยอะเลยนะครับอี โคตรเท่อะแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับนี่นะครับก็จะมีล้มแล้วเล่นน้ำนะครับอ่ะมีหลากหลายเลยนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับที่เข้ามาใหม่มีเยอะเลยนะครับผมเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อาวุธที่เข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับผมก็จะเป็น ice wall นะครับก็เปิดขายไปที่เรียบร้อยนะครับผมนะก็เป็น ice wall Dino Wall นะครับผมนี่เลยนะก็เป็นหน้าเจ็ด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  เดี๋ยวรอสักครู่นะครับกำลังระบบกำลังโหลดนะครับนี่เลยนะครับก็เป็นกิจกรรมตัวนี้แหละนะครับผมนะ ice wall นะครับแล้วก็ในส่วนนี้เป็นปืนที่เข้ามาใหม่นะครับไม่เป็น P90 นะครับผมเป็น P90 ตัวนี้เลยนะครับผมนะ P90 ก็มาใหม่มีรูปสายฟ้าโอ้โหโคตรแจ่มอ่ะนะครับมีรูปสายฟ้ากระจายออกมานะครับผมนะโคตรแจ่มนะครับก็เป็นค่าฐานะปืนเนี่ยก็เป็น damage บวก2นะครับระยะบวก1นะครับ magazine -1นั่นเองนะครับถือว่าสีสันสวยงามเลยนะครับก็มีตัวเลขข้างในด้วยนะครับผมก็เหมือนเป็น แบบทรายคอสแทนอะไรสักอย่างนะครับ โคตรเท่นะพี่บอกเลยแต่สีสันอ่ะใช้ได้เลยนะสีสันใช้ได้เลยพี่บอกเลยนะครับผมนะเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะครับผมนะนี่เลยนะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับปืนที่เข้ามาใหม่แล้วก็กิจกรรมที่เข้ามาใหม่แล้วก็อีกอันนึง นะครับผมอีกนึงก็อยู่ในส่วนLucky Royale นะครับ Lucky Royale ตรงนี้เลยนะครับก็เป็นนี่เลยตู้สุ่มนะครับผม Lucky Royale ทรชนคนปล้นโลกนั่นเองนะครับเรามาดูของรางวัลกันก่อนเลยนะครับส่วนของรางวัลเนี่ยก็จะมีตัวละครตัวนี้นะครับดูโอ้โหโคตรแจ่มอ่ะนะครับอีนะครับแล้วก็เป็นกระเป๋าตัวนี้เลยมีเงินข้างในด้วยนะครับโอ้โหดูเวลหนึ่งก่อนนี่เวลหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับผมเวลสองปุ๊บนี่เป็นกระเป๋าเหมือน กลมๆสักหน่อยแล้วก็มีหน้ากากข้างๆนะครับผมนะครับแล้วก็อันที่3ก็เป็นตู้เซฟเลยนะครับเป็นตู้เซฟสีสันสวยงามเลยนะครับของรางวัลก็จะมีประมาณนี้นะครับพี่ก็มีบางส่วนแล้วนะครับผมนี่ก็เป็นมีเหรียญนี่ด้วยนะครับผมนะเป็นเหรียญทรชนนำโชคนั่นเองนะครับผมก็ การหมุนเนี่ยหมุน1ครั้ง60เพชรนะครับแล้วก็หมุน10ครั้งฟรีอีก1ครั้งนะครับผม600เพชรนั่นเองนะครับน้องๆก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีเพชรนะครับก็อย่าลืมทำตามกติกาพี่ก่อนนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับคอมเมนต์อยู่ดึงไม่ชื่อเฟซใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ดูคลิปนี้จบกดไลค์กดแชร์แค่นั้นเองนะครับผม อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวพี่ ขอรับตัวนี้ก่อนนะครับก่อนจะไปดูการตั้งค่าลากยิงหัวแบบ พี่ INDAFZ กันนะครับผมก็เป็นสูตรพี่เองแหละนะครับเป็นการตั้งค่าพี่เองแต่ว่าจะตั้งค่าให้โหดแบบเขานะครับต้องทำยังไงนะครับต้องทำแบบไหนนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับคลิปนี้พี่ขอ 1,000 ไลค์นะครับถ้าครบพี่แจก 1,000 เพชรเลยนะครับผมโอเคนะครับผมอ่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่อยากได้รับเพชรฟรีๆ100เพชรกดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับผมแล้วเป็นสีแดงสูงตรงนี้นะครับผมนะ free pass นั่นเองกดไอ้ fire pass นะครับตรงนี้นะครับลงรูปหัวกะโหลกแดงๆนะครับกดมา1ครั้งนะครับผม ก็สำหรับใครที่จะได้รับเพชรเนี่ยนะครับก็อย่าลืมมากดรับนะครับเพราะว่าสำหรับใครที่รับสิทธิ์ขั้นสูงไปแล้วหรือว่าซื้อสิทธิ์ขั้นสูงไปแล้วมากดรับตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับดูเมาส์พี่นะครับผมนะหมุนอยู่นี่นะครับผมนะอันที่2นะครับมี3อันนะครับตรงนี้เลยกดเข้าไป1ครั้งนะครับผมจากนั้นนะครับจากนั้นให้เรา กดเลือกมาที่รูปที่2นะครับผมก็จะมีขีดเห็นไหมนะครับสีส้มอยู่อันที่2นะครับผม นี่เลยนะครับถ้าสำหรับใครที่ซื้อสิทธิ์ขั้นสูงแล้วก็กดรับเพชรฟรีๆได้เลยนะครับพร้อมบัตร Diamond Royale นะครับ1ใบนะครับก็กดรับอันแรกเนี่ยนะครับผม25เพชรนะครับกดรับอันที่2 75ก็คือ75บวก25ก็เป็น100พอดีนะครับเป็น100เพชรแล้วก็ บัตรDiamond Royale นะอีก1ใบคุ้มๆไปเลยสำหรับกิจกรรมนี้รับไปฟรีเลยสำหรับคนที่เติมสิทธิ์ขั้นสูงแล้วนะครับผมโอเคเรามาดูกันขั้นตั้ง
Chegou a hora, solta o som.
การตั้งค่าดีกว่านะครับเรามาดูกันเลยนะครับเรามาดูในส่วนการตั้งค่าพื้นฐานก่อนนะครับการตั้งค่าพื้นฐานเนี่ยก็จะมีกราฟิกมีการ ใช้ frame rate อะไรบ้างนะครับโอเคนะครับสำหรับใครที่เล่นในโทรศัพท์เนี่ยก็คือสำหรับใครที่สเปคสูงก็กดขั้นสูงไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ frame rate นะครับ frame rate เนี่ยก็คือ สำหรับใครที่โทรศัพท์เร็วๆนะครับก็ปรับไปที่สว่างมากได้เลยนะความสว่างนะครับ frame rate สูงก็คือขั้นสูงนะครับ shadow เปิดเลยนะครับแล้วก็ความคมชัดระดับสูงก็คือ เลือกขั้นสูงไปเลยนะครับแล้วก็การตอบสนองเนี่ยเรามาดูกันช็อตนี้แหละสำคัญนะครับช็อตนี้สำคัญนะครับผมเตรียม cap เตรียมจดไว้ได้เลยนะครับหรือว่าปรับตามพี่ได้เลยเนาะเดี๋ยวพี่ reset ก่อนนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวพี่จะบอกนะครับผมสำหรับการตั้งค่านะครับผมก็คือมองรอบๆเนี่ยก็คือ เป็น90นะครับมองรอบ90นะครับแล้วก็กล้อง red dot เนี่ยนะครับผมปรับมาที่70นะครับแล้วก็ scope 2อยู่ที่80นะครับผม scope 4นะครับ80เหมือนกันเลยนะครับผม80เหมือนกันแล้วก็ scope AW นะครับอยู่ที่59นี่เลยนะครับ cap ไว้ได้เลยนะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่พี่คิดนะครับผมคล้ายๆแน่นอนโหดแน่นอนสูตรนี้นะครับลากหัวไวแน่นอนแม่นแน่นอนนะครับผม step เหมือนพี่INDAFZ แน่นอนนะครับพี่บอกเลยนะครับพี่บอกเลยเนาะก็ cap ไว้จดไว้ได้เลยนะสำหรับสูตรนี้นะครับแล้วก็อื่นๆก็ปรับตามใจชอบน้องๆเลยนะครับปรับตามใจชอบน้องๆเลยแล้วแต่ถนัดเลยนะครับแต่หลักๆพี่จะมาสอนในเรื่องอะไรวะ ในเรื่องนะครับการตอบสนองการตั้งค่าลากยิงหัวนะครับแล้วก็การตั้งค่าพื้นฐานนั่นเองนะครับเข้าใจกันง่ายๆนะครับผมโอเคเนาะ EP หน้านะพี่จะมาสอนคนไหนก็อย่าลืมติดตามกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับมีประโยชน์แน่นอนสำหรับใครที่คิดว่ามี ประโยชน์แล้วก็
Chegou a hora,
ถ้าปรับแล้วนำไปยิงลากหัวได้แม่นๆก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับผมถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ได้เลยเพื่อแจ้งเตือนนะครับผมถ้าครบ
solta o som.
1,000 ไลค์ภายในนี้เดี๋ยวพี่แจกทันทีเลย1,000 เพชรนะครับผมสำหรับคลิปนี้เจอกันแค่นี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องกราบคำว่าสวัสดีครับ